สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel ชี้เป้าซื้อบ้านครับ หลังนี้พื้นที่ แปดสิบ ตารางเมตรครับ ไม่ขาดไม่เกินครับ หน้าบ้านกว้าง เจ็ดเมตรห้าสิบ ตัวเรือนบ้านลึก ระเบียงเมตรห้าสิบ ตัวเรือนบ้าน เจ็ด เมตร ข้างหลังก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวน้อยครับ นะ ลึกก็ประมาณ เกือบ สิบ เมตรอะครับ แล้วก็ซุ้มบันไดอีก สามคูณสาม เป็น เก้า ตารางเมตรครับ เป็นเรือนไม้สักทองครับ ทั้งหลังเลยครับท่านผู้ชมทำเสร็จใหม่ๆครับ แต่ว่ามีฝุ่นจับนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ปัดกวาด ครับ บ้านหลังนี้นะครับ พื้นที่ แปดสิบ ตารางเมตร เป็นบ้านเรือนไม้สักทอง เพื่อนๆสามารถยกสูงได้ครับ เปลี่ยนแปลงได้ตามที่ต้องการนะครับ แค่บอกเจ้าของโครงการแล้วก็เปลี่ยนให้ ต่อรองมาเลยครับ เดี๋ยวเขาลดให้หลายแสน แค่บอกว่าดูคลิปมาจากกิตินะครับ ฝาเฟียมครับ ลูกกรงรอห้าราวจับเฟียมหมดเลยครับ นี่หยดน้ำล้อมรอบฝ้าเพดานครับท่านผู้ชม หากสนใจบ้าน อย่าลืมโทรมานะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ทำเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้ นี่นะท่านผู้ชม อ่า นี่คือทางขึ้นบันไดนะครับ หนึ่งเมตรห้าสิบนะฮะ ไม่มีบางขั้น อ่า อ่า หัวเสาซุ้มก็มีการคลึงหัวเสาสวยงามครับ พื้นที่บ้านอย่างที่บอกนะครับ มีหนึ่งรับ ซุ้มบันไดหรือว่าศาลาเนี่ย เก้าตารางเมตร ระเบียงหน้านะครับ หนึ่งเมตรห้าสิบคูณเจ็ดเมตรห้าสิบ นี่ก็ปาไปสิบ สิบกว่าตารางเมตรแล้วครับ ระเบียงหน้าครับ แล้วก็ห้องรับแขกนี่ สี่เมตรห้าสิบคูณเจ็ดนะครับ ห้องน้ำนี่ สองเมตรคูณหนึ่งเมตรห้าสิบ นี่ทางขึ้นมาแล้วครับ ฝ้าเพดานให้ดูอีกทีครับ เป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม ฝาเฟียม นะฮะ ประตูทางเข้านี่ นี่ฮะท่านผู้ชมดู ประตูทางเข้าก็ประตูบานพับเฟียมนะครับ หากใครสนใจนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอบางปะหันอยุธยาครับ วางจัดจำหน่ายติดถนนสายเอเชียครับ ร้านไพรัต บ้านน็อคดาวน์นะครับ นี่เข้ามาแล้วครับข้างในครับ พื้นที่ฝุ่นจับนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม นะครับ ฝ้าเพดานก็ตีเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับ หนึ่งฝ้านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวเชื่อมระหว่างตัวบ้านสองหลังนะฮะ มีรางน้ำด้วย แต่ว่ารางน้ำนี่ยังไม่ได้ตีคิ้วไว้นะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมดูครับ แล้วก็สองห้องนอนนะครับ มีสองห้องนอนห้องสามเมตรห้าสิบคูณ อ่าสามเมตรนะครับ ต้องสองห้องนะครับ บ้านตัวเฉพาะตัวห้องนะครับ ลึกเจ็ดเมตรนะครับ หารสองก็เหลือสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตร นี่ฮะบานประตูทางเข้า นะครับ ห้องนอนที่หนึ่งครับ อยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ เสานี่ที่เห็นเสากลมๆทั้งหมดที่เห็นมาตั้งแต่ต้นนะฮะเป็นเสา ไม้สักนะครับ เสากลมนะครับ ไม่แน่นแข็งแรงแน่นอนครับท่านผู้ชมไม่ต้องห่วง ฝ้าแปดเหลี่ยมนะครับ นี่ท่านผู้ชม ห้องที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องที่สองอยู่ติดกันนะครับ ห้องที่สองอยู่นี่นะครับ ห้องที่สองก็ เหมือนกับห้องที่หนึ่งครับ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตร ฝ้าหลุมแปดเหลี่ยม โชว์เสานี่ เสาเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต่ำกว่าสิบนิ้วครับ พื้นไม้สักทุกอย่างไม้สักหมดนะครับที่เห็น เราก็เดินมาข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็มีพื้นที่ใช้สอยครับหน้าห้องน้ำนะครับ ก็ตรงนี้เมตรห้าสิบตรงนี้เมตรก็เป็นสองเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้กิจกรรมอะไรก็ได้ครับ พื้นที่หน้าห้องน้ำนะครับ ข้างหลังที่เปิดจากห้องรับแขกเนี่ย ทำเป็นห้องครัวน้อยก็ได้ครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำครับสองเมตรคูณหนึ่งเมตรห้าสิบครับ นะตรงนี้ก็ฝาภายในก็ตีแบบบางใบนะครับ ที่เหลือเฟียมหมดเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับ ใครอยากได้บ้านหลังนี้โทรมาแล้วบอกว่าดูคลิปมาจากกิตตินะครับ เดี๋ยวเขาลดให้หลายแสนนะครับ ราคาที่ใต้ใต้คลิปนะคือราคาเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ขายเร่งด่วนครับ ใครอยากได้ก็โทรมาบอกว่าดูคลิปมาจากกิตตินะครับ เดี๋ยวลดให้หลายแสน แล้วก็ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยครับ อย่าลืมบอกว่าดูกันจากกิตติเคาะคำว่าเพิ่มเติมครับ ดูหน้าสองเบอร์โทรศัพท์และราคาครับ วันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ